สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ มาทำความรู้จักวังจันทร์วัลเล่ โครงการยักษ์ สามพันสี่ร้อย ไร่ แหล่งปั้นนวัตกรรมโดยปตท.ประเทศไทยกำลังยกระดับเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ทำให้ปตท.เลือกลงทุนในโครงการวังจันทร์วัลเล่ เนื้อที่กว่า สามพันสี่ร้อย ไร่ ในจังหวัดระยองให้เป็นฐานที่สำคัญของเขตนวัตกรรม ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ไอ ส่งเสริมนวัตกรรมแบบครบวงจร ทั้งการวิจัยและพัฒนา โรงเรียนนักวิทย์ จนถึงแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับนักวิจัย บนพื้นที่กว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ในตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง คือที่ตั้งของวังจันทร์วัลเล่ พัฒนาโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป้าหมายเพื่อเป็นแหล่งวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ สร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้ประเทศ วิสัยทัศน์แหล่งนวัตกรรมของปตท.นั้น ไม่ใช่แค่เพียงนวัตกรรมด้านพลังงานเพียงเท่านั้น แต่มองครอบคลุมไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆ ขยายไปถึงภาคเกษตรกรรมและบริการช่วยสร้างรายได้ให้กับคนไทยในอนาคต และยังเปิดให้บริษัทที่สนใจเข้าร่วมในระบบนิเวศได้ทั้งหมด เมื่อเป็นแหล่งวิจัยนวัตกรรม วังจันทร์วัลเล่ จึงมีทั้งพื้นที่สำหรับการศึกษาเพื่อปั้นนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่รุ่นเยาว์ รวมถึงมีแหล่งพักที่พักอาศัย แหล่งสันทนาการ พื้นที่ธรรมชาติให้กับนักวิจัย ซึ่งเปิดให้ชุมชนใกล้เคียงนั้นเข้ามาใช้งานได้ด้วย ทำให้ภาพรวมของโครงการนี้มีความสมบูรณ์ครบวงจร มองแบบครบลูปในการสร้างสรรค์แหล่งนวัตกรรม และครอบคลุมไปกว่าเฉพาะปตท.สามส่วนประกอบสร้างนวัตกรรมในวังจันทร์วัลเล่ พื้นที่วังจันทร์วัลเล่แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง พื้นที่เพื่อการศึกษาหรือ Education Zone กลุ่มที่ตอบโจทย์การสร้างสรรค์การศึกษา คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์ หรือ เควิช และสถาบันสิริเมธี เป็นแหล่งบ่มเพาะนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยรุ่นใหม่ของประเทศ ช่วย upskill หรือ reskill ให้กับบุคลากร และเป็นตัวกลางสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรต่างๆ รวมถึงกลุ่มที่ตอบโจทย์ด้านการพัฒนาทางการเกษตร มุ่งสู่การสร้างประสิทธิภาพ ผลผลิตและ Smart Farming ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ป่าวังจันทร์ และศูนย์การเรียนรู้เกษตรนวัต สถาบันเทคโนโลยีจิรดา โซนที่สอง พื้นที่เพื่อการวิจัยและการพัฒนานวัตกรรม หรือ Innovation Zone สำหรับการพัฒนาเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาและนวัตกรรมหรือ Smart Innovation Platform เพื่อยกระดับความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมแบบก้าวกระโดด โดยออกแบบโครงสร้างพื้นฐานและบริการไว้อย่างครบครัน ครบวงจร พร้อมรองรับนักวิจัยและนักพัฒนานวัตกรรมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ อี อี ซี ไอ นอกจากนี้ยังมีศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ส่วนกลาง และอาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะหรือ Intelligent Operation Center หรือ ไอ โอ ซี ซึ่งมีการวางโครงข่ายเชื่อมโยงกับระบบอัจฉริยะต่างๆ เพื่อบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ต่อยอดในเชิงธุรกิจ ส่วนที่ สาม พื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวก พื้นที่อาศัยสันทนาการหรือ Community Zone นักวิจัยนักเรียนและชุมชนที่เกี่ยวข้องจะใช้ชีวิตได้จริงในพื้นที่โครงการนี้ เฉพาะโครงการมีการพัฒนาที่พักอาศัย โรงแรมศูนย์การค้า แหล่งสันทนาการพื้นที่อาศัยต่างๆ ยังมีดีไซน์แบบ Universal Design ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกช่วงวัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเพื่อดึงดูดบุคลากรชั้นนำให้มาร่วมสร้างสรรค์งานในพื้นที่นี้ วังจันทร์วัลเล่ยังได้รับการประกาศให้เป็นเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ดังนั้น องค์ประกอบภายในโครงการจะพัฒนาตามหลักการ Smart City ครบทั้ง เจ็ด ด้าน ได้แก่ Smart Economy Smart People Smart Living Smart Environment Smart Mobility Smart Energy และ Smart Governance ดังนั้น นอกจากโครงสร้างพื้นฐานที่ออกแบบมาตรงกับองค์กรองค์ประกอบของ Smart City ในหลาย ๆ ด้าน เรายังจะได้เห็นวังจันทร์วัลเล่ เป็นเมืองที่เป็นตัวอย่างของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ โดยภายในนั้นจะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานสะอาด กระจายไฟฟ้าสู่ทั้งโครงการด้วยระบบ Smart Grid มีรถประจำทางไฟฟ้ารับส่งภายในพื้นที่ มีทางเดินและทางจักรยานที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมและเป็นการสร้างเมืองใหม่นะครับในพื้นที่ อี อี ซี ไอ นะครับเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ญี่ปุ่นถึงกับอึ้ง รถไฟคีฮะ หนึ่งแปดสาม ไทยฟื้นคืนชีพ วิ่งฉิวได้อีกครั้ง เมื่อย้อนกลับไป สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีที่แล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบรถไฟมือสอง ที่มอบให้ฟรีๆ มาถึงเมืองไทย เป็นขบวนรถไฟดีเซลรางคีฮะหนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คัน ของบริษัท ฮอกไกโดเรลเวย์คอมพานี หรือ เจ อาร์ ฮอกไกโด ที่ปลดระวางไปแล้ว เจ้ารถไฟคีฮะหนึ่งแปดสาม ทำหน้าที่ของมันอย่างดี วิ่งฝ่าลมหนาวท่ามกลางหิมะในฮอกไกโดมานานกว่า สี่สิบ ปี ก่อนจะถูกรถไฟที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเข้ามาแทนที่ในปี สองห้าห้าเก้า ทำให้คีฮะหนึ่งแปดสาม ทั้งหมดนั้นถูกจอดทิ้งไว้มาหลายปี ก่อนที่ต่อมานั้น ส่วนหนึ่งตกเป็นของรฟท.ดังกล่าว โดยรฟท.นั้นประกาศจัดซื้อจัดจ้างเลือกบริษัท ดอยโกโปรเจกต์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ขนย้าย มีค่าใช้จ่ายรวม สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท โดยนับค่าภาษีนำเข้าและแวตอีกส่วนหนึ่ง ก่อนที่รฟท.จะตกปากรับคำกับทางเอกชนญี่ปุ่นได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปตรวจสอบสภาพของรถดังกล่าว ว่าคุ้มค่าต่อการนำมาใช้วิ่งในประเทศไทยหรือไม่ เพราะเมื่อมาจอดในโรงซ่อมที่มักกะสันแล้วจะต้องขัดสีฉวีวรรณทั้งโป๊ ลอกสีเดิมออกและพ่นสีใหม่เข้าไป รวมถึงการจัดเครื่องยนต์ลงเสริมบางส่วน ดังนั้นเมื่อขบวนรถไฟมือสองทั้งหมดมาถึงโรงซ่อมได้เริ่มปรับความกว้างของเพลาล้อเดิม หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ให้มีความกว้างเพียง หนึ่ง เมตร ด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิก และมีการปรับปรุงเก้าอี้ที่นั่ง ห้องน้ำ ระบบไฟฟ้าต่างๆ และอื่นๆ นำมาวิ่งได้ในเชิงพาณิชย์ นับตั้งแต่มีข่าวญี่ปุ่น ยกรถไฟเก่าๆให้ฟรี จนกระทั่งขนกลับมาถึงประเทศไทยก็เกิดกระแสดราม่าอย่างหนักของคนไทย ทั้งเสียงหนุนและเสียงไม่เห็นด้วย บรรดานักเลงคีย์บอร์ด รุมถล่มด้วยอคติ บ้างก็ว่าไปเอาซากเหล็กมาทำไม คุ้มค่าแค่ไหน ทั้งที่หลายคนนั้นไม่เคยรู้ว่ารฟท.มีประสบการณ์ในการปรับแต่งรถไฟมือสอง สภาพดีให้วิ่งทำรายได้อย่างงดงามมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตู้รถไฟ เอส อาร์ ที Prestige และ เอส อาร์ ที วี ไอ พี Train รถไฟชั้น First Class หากเปรียบเทียบกับการจัดซื้อใหม่แล้ว จะเห็นว่าการปรับปรุงรถบริจาคสามารถช่วยประหยัดงบประมาณได้ เป็นจำนวนมาก นอกจากค่าขนย้าย สี่สิบสองจุดห้า ล้านแล้ว หรือ สองจุดห้า ล้านต่อคัน ค่าใช้จ่ายจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการดัดแปลง ล้อเฉลี่ย สองแสน บาทต่อคัน หากจัดซื้อตู้โดยสารใหม่จะมีค่าใช้จ่ายถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อคัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับการรถไฟได้มากกว่าการซื้อตู้โดยสารใหม่ถึง สี่ร้อย เท่า กระทั่งเมื่อ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย นำเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนไทยและเทศ โดยเฉพาะนักข่าวญี่ปุ่นหลากหลายสถานีร่วมทำข่าวกันอย่างคึกคัก รถไฟโฉมใหม่เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาด้วยซ้ำ พร้อมกับประเดิมทดลอง เปิดเดินรถจากสถานีมักกะสันไปฉะเชิงเทราและกลับมากรุงเทพ เป็นรถดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องขับสูงจำนวนสองคัน และรถดีเซลรางปรับอากาศแบบไม่มีห้องขับจำนวนหนึ่งคัน เป้าหมายเปิดให้บริการในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการเดินทาง และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผู้ว่าการรฟท.อธิบายว่า รถดีเซลรางปรับอากาศรุ่น คี ห้าหนึ่งแปดสาม จำนวน สิบเจ็ด คัน ประกอบด้วย รถดีเซลรางปรับอากาศแบบมีห้องขับสูง สี่สิบ ที่นั่ง จำนวน แปด คัน แบบไม่มีห้องขับ หกสิบแปด ที่นั่ง จำนวน แปด คัน และแบบมีห้องขับต่ำ ห้าสิบสอง ที่นั่ง จำนวน หนึ่ง คัน โดยปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์แล้ว สาม คัน ผลการทดสอบวิ่งนั้นทุกอย่างราบรื่นไร้รอยต่อ คีห้าหนึ่งแปดสาม วิ่งอย่างนิ่มนวล กลับมาเป็นม้าเหล็กหนุ่มอีกครั้ง ใช้ความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนี้รฟท.จะเร่งปรับปรุงรถคันอื่นๆที่เหลือ เพื่อเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบในช่วงปลายปี สองห้าหกหก นับว่าสร้างความฮือฮาให้กับนักข่าวญี่ปุ่น รวมทั้งคนในญี่ปุ่นที่ติดตามข่าวนี้กันมากมาย เนื่องจากคนญี่ปุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นนิยมใช้รถไฟเพื่อเดินทางระยะสั้นและระยะยาว หรือวิ่งข้ามเมือง ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาจนถึงคนทำงาน ตะลึงกับ คีห้าหนึ่งแปดสาม ที่รฟท.เหมือนเสกให้กลับมาวิ่งได้ ดั่งย้อนยุคไปสู่กาลเวลาเดิม อีกทั้งการรถไฟยังเก็บป้ายชื่อต่างๆภาษาญี่ปุ่น ตั้งแต่ตัวถังด้านนอก จนถึงด้านในห้องโดยสาร เหมือนเดิมทุกประการเพื่อคงกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นไว้ทั้งหมด พร้อมเพิ่มคำภาษาอังกฤษกำกับไว้ด้วยเช่น อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆ ชาวญี่ปุ่นบางคนนั้นที่เข้ามาอ่านข่าวในสื่อของญี่ปุ่นถึงกับร้องว่ารถไฟคีฮะหนึ่งแปดสาม ดูไปก็คล้ายกับหุ่นยนต์การ์ตูนกันดั้มไม่มีผิด ด้วยความเหลี่ยมตัวหน้ารถ รวมทั้งการใช้สีขาวเป็นพื้นและสลับด้วยสีม่วงอ่อนๆ เป็นเฉดสีดั้งเดิม นอกจากนั้นวิศวกรและทีมงานปรับแต่งตำแหน่งโคมไฟบนหัวรถมาติดตั้งเป็นไฟหน้ารถซ้ายขวาแทน เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพความสูงของรถไฟ รวมถึงการดัดแปลงบันไดที่สามารถขึ้นและลงกับชานชาลาต่ำได้ ชาวญี่ปุ่นอีกหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งที่เห็นในข่าวนี้ว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ดูแลมันอย่างดี ไม่คิดว่าประเทศไทยจะมีช่างที่เก่งขนาดนี้ สามารถฟื้นชีวิตรถไฟที่ขึ้นสนิมจอดทิ้งไว้ให้กลับมาแล่นได้อีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ยังบอกอีกว่าเคยตีตั๋วขึ้นรถไฟคีฮะหนึ่งแปดสามมาแล้ว พร้อมจะกลับมานั่งในเมืองไทย เมื่อก่อนน่ะต้องวิ่งฝ่าหิมะในฮอกไกโด แต่ครั้งนี้น่ะมาวิ่งท่ามกลางสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็ระบุว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นคีฮะหนึ่งแปดสามมาวิ่งส่งเสียงให้เห็นอีก แม้จะคนละประเทศก็ตาม ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ายกให้เมียนมาไปแล้ว แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย น่าเสียดายมาก สู้ยกให้ประเทศไทยดีกว่า รวมทั้งอีกหลายคอมเมนต์ก็ยืนยันว่าจะไปเที่ยวเมืองไทยเพื่อให้เจ้าคีฮะหนึ่งแปดสามช่วยพาไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ การปรับปรุงรถไฟมือสองในครั้งนี้ นับเป็นก้าวย่างที่น่าประทับใจและน่าสนใจว่าญี่ปุ่นพร้อมจะส่งมอบรถไฟเก่ามาให้ประเทศไทยอีกหรือไม่ โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าและการพัฒนาของประเทศไทยนะครับที่ได้ปรับปรุงรถไฟมือสอง คีห้าหนึ่งแปดสาม จากญี่ปุ่นให้ออกมาสวยงาม จนคนญี่ปุ่นนั้นต้องร้องว้าวและมาชื่นชมกันเลยครับ